คลิปนี้วัดพิกุลทองฮะนี่เลยครับวัดหลวงพ่อแพนะฮะตรงเนี้ยด้านหน้านี่ตรงที่พระพุทธรูปหันหน้ามานะครับ <laughs> เราไปเข้าด้านหลัง ใจเต้นตุบๆเลยขอบอก ไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ ท่านดูสิหลวงพ่อแพเหมือนมากเหมือนสุดๆเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Angyee อีกแล้วครับคลิปนี้วัดพิกุลทองฮะนี่เลยครับวัดหลวงพ่อแพนะฮะแต่ว่าเรามาจอดรถไงที่จอดรถอยู่ตรงนี้ นะถนนอยู่ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าป้ายอยู่ตรงไหนไงป้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะนู่นเลยครับแต่ว่าวิหารหลวงพ่อแพอยู่ด้านนี้สับสนนิดนึงนะฮะกล้องก็อาจจะสายๆนิดนึงไปที่วิหารหลวงพ่อแพกันครับเดินมาทางนี้ตรงช้างนี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นป้ายเลยวิหารหลวงพ่อแพนะครับด้านนี้นะฮะ เราก็จะไปที่วิหารหลวงพ่อแพนะครับนี่นะเรามาที่วิหารหลวงพ่อแพนะฮะตรงที่มีช้างเยอะๆนี่นะครับ เราก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่องค์นึงเลยอยู่นี่โอ้โหบารมเลยฮะ ส่วน การกราบสรีระศพหลวงพ่อแพนะครับก็จะอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับด้านในวัดฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งตรงข้ามโน้น นะครับฝั่งตรงข้ามโน้น วิหารหลวงพ่อแพฮะ สวยเลยฮะ ด่านนี้นะครับ วิหารหลวงพ่อแพ ผมอาจจะไปไม่ทั่วนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาครั้งแรกด้วย ก็จะเดินเลาะตามแบบนี้เลยเหมือนที่วัดพระธาตุพนมเลยนะฮะก็จะมีที่เป็นจุดตั้งพระพุทธรูปล้อมรอบนะครับแบบนี้เลย นี่ผมถามข้อมูลจากคุณแม่แล้วนะครับแม่ก็บอกว่า ตรงเนี้ยด้านหน้านี่ตรงที่พระพุทธรูปหันหน้ามานะครับด้านเนี้ยทิศตะวันออกนะฮะด้านเนี้ยนี่ ตรงสระน้ำเนี่ยนะฮะ <laughs> เราไปเข้าด้านหลัง <laughs> สำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ทำการไหว้สักการะตอนนี้ก็ทราบชื่อแล้วนะครับว่าเป็นหลวงพ่อพระใหญ่ ตอนนี้ก็จะมีการทำบุญปฏิสังขรณ์องค์พระใหญ่ด้วยนะครับก็จะเป็นโมเสกทองคำ 24K นะตารางฟุตละ 1,000 บาทมาร่วมทำบุญกันนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็ท่านที่มีจิตศรัทธากับหลวงพ่อแพครับมาร่วมทำบุญกันครับ หลังจากที่เดินมาไหว้ สักการะหลวงพ่อพระใหญ่แล้วนะครับแล้วก็มาด้านนี้ครับเดินกลับไปเลยฮะเดินกลับมาทางนี้ทางเดิมแล้วนี่เลยฮะ ตรงนี้วิหารนะไม่ใช่ตรงที่ ตั้งของสรีระสังขารหลวงพ่อนะครับ เข้าไปดูกันฮะ รูป จำลองหลวงพ่อแพนะครับ สวยมากเลยฮะ ครับเมื่อเสร็จจากการสักการะหลวงพ่อแพที่วิหารแล้วเราก็ ออกจากวิหารนะครับ แล้วก็เดินย้อนกลับไปตรงที่โรงจอดรถครับ นี่นะครับพอข้ามมาก็จะมาที่ตรงป้ายวัดนี้เลยนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเลยฮะ เดินตรงเข้ามาเลยนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ที่ผมเดินเข้ามานะครับเดินตรงเข้ามาเลยฮะ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นที่กราบสรีระสังขารหลวงพ่อนะฮะ กลางเป็นหลวงพ่อนั่ง ใจเต้นตุบๆเลยขอบอก ไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ เหมือนมากครับเหมือนหลวงพ่อมาก หลวงพ่อจ๋าลูกมากราบสักการะ หลวงพ่อดลบันดาลให้ คนรู้จักหลวงพ่อเยอะๆให้ คลิปของลูกไปมีคนฟังมีคนดูเยอะๆนะครับ ท่านดูสิหลวงพ่อแพรเหมือนมากเหมือนสุดๆเลย แล้วโกศหลวงพ่อแพรสวยมากครับ บารมีท่าน มากล้นพ้นเลยดูสิ สุดๆเลย โอ้ยขอบคุณตัวเองที่มาถึงนี่ได้นะครับ นี่วัดพิกุลทองสิงห์บุรีนะครับหลวงพ่อแพรครับ มือผมสั่นนะเพราะตอนผมเข้ามาคนเดียวผมแบบ กลัวมาก สวยเหมือนกัน ไม่ทราบว่าท่านเห็นเหมือนผมไหม ผมว่าหลวงพ่อท่านเมตตามีรอยยิ้มเล็กๆให้เรานะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำให้เป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่รู้สึกดีมากๆรู้สึก ตื้นตันมากๆนะครับขอบารมีหลวงปู่หลวงพ่อ คุ้มครองท่านที่รับชมคลิปนี้ด้วยเลยนะครับพบแต่ความดีความเจริญจากนี้และตลอดไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ หลังจากที่ไหว้สรีระสังขารด้านในนู้นเรียบร้อยนะครับ ก็ ออกมาด้านนอกแล้ว ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็อยากให้มาร่วมบุญร่วมศรัทธากันนะครับสรีระหลวงพ่อยังอยู่ที่วิหารนะครับ ที่เข้ามาสักการะกันได้นะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเหลือแต่กลับไปกินข้าวแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับท่านที่ดูผ่าน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยท่านที่ดูผ่าน Facebook แล้วก็ TikTok กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สวัสดีครับผม